สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับแฟลชประกายแสงนตีเราอยู่ในดี Black Clover M เซิร์ฟญี่ปุ่นสายฟรีคนดีคนเดิมอีกแล้วนะครับผมและวันนี้เราจะไปทำการสุ่มเจ้าโซล่ากับวาเนซ่าที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ตู้สดๆร้อนๆด้วยตั๋ว141 ตั๋วและ 37,485 เพชรซึ่งผมจะใช้ไม่ใช้ทั้งหมดแล้วครับเพราะว่าผมจะรอโนเอลชุดนักเรียนแล้วก็ยูโน่ร่างปีกนะครับผม ร่างสปิริตโหดๆจัดๆนะครับผมแน่นอนว่าผมน่าจะสุ่มโซล่าก่อนถ้าเกิดสุ่มโซล่าดวงดีแล้วผมจะไปสุ่มวานเนซ่าต่ออาเจของเบิ่มเบิ่มนั่นเองนะครับผม เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับพร้อมแล้วไปลุยกันครับ
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เปิดให้เติมแล้ววันนี้ Black Clover Mobile ในราคาแสนถูกสุดคุ้ม ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้สูงสุด
หรือ
10 เดือน พร้อมบริการเติมเกมอีกมากมายสามารถเติมเกมได้ทั้งเว็บและไลน์ถูกเติมง่ายเติมไวบริการ
สาม เติม
24 ชั่วโมงต้อง Richman Shop เท่านั้น
แน่นอนครับว่า rate ตอนนี้ขึ้นโอกาส drop มาที่ 1% นะครับวาเนซ่าก็เช่นกันก็จะมีตัวเก่าๆอย่างยูโน่แล้วก็ราชินีแม่มดด้วยนะครับผมซึ่งก็นั่นแหละฮะ rate การ์ดก็เหมือนเดิมก็ 0.68% นะครับมาทุกคนครับเอานิ้วไปกดไลค์พร้อมกับผมที่ผมสุ่มนะครับผมเจ๊บอกตุ้มๆเลยแต่เราจะสุ่ม เจ้าโซล่าก่อนนะครับผมโซล่าดวงดีไปสุ่มเจวานเนซ่ากันลุย141ตัวแรกปลาตูทอง สวยมาเลยผมบอกว่ามาเลย สองไหมล่ะ <laughs> แม่มดมาแล้ว เอ้ยต้องลุ้นกระทิงดำใช่ไหมเขาเป็นกระทิงดำใช่ไหมโซล่าตอนแรกเป็นวานเพชฌฆาตที่โดนไอ้นี่มาอย่านะ เออ อย่านะอย่านะ อย่านะ ของแท้ของแท้กระทิงดำ
俺はただの通りすがりのスーパー魔導士のなり損ないだ。俺はお前らを茶化しに来た。
<laughs> บอกแล้ววันนี้มันดวงดี 10 โลแรก <laughs> เป็นคลิปหยอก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 ไปสุ่มวานเนซ่าต้องให้มาผมมาดูต้องให้อาเจมาดู เอ้ยของแท้ เอ้ยของแท้ของแท้ของแท้5 ดาวเลยเหรอ ไปสุ่มนมต่อ <laughs> เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวโดน YouTube แบนมาวานเนซ่าครับ วานเนซ่าแม่งสรุปแม่งการันตีปาตูทุน ข้าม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  เอาการ์ดด้วยครับพี่บังคับโอเคได้เลยเดี๋ยวไปสุ่มต่อเอาตัววานเนซ่าก่อน เอาตัววานเนซ่าก่อน สุ่มทีละ50ได้เลยสุ่มทีละ50ได้เลยเฮ้ยไม่วานเนซ่ามาตัวต่อไปแล้ว ล้างเกลือตู้ยามีไม่ไงชุดสวย โอ้โห สองด้วยดีเอาดีสองด้วยตัวมาพร้อมการ์ดเลยมาตัวมาพร้อมการ์ดเลยมา สุดยอดอาเจ๊โอ้โหการ์ดวาเนซ่าไงโอ้โห ของแท้ ของแท้ของแท้ โอ้ยกระทิงได้เหรอกระทิงดาวมา โอ้ย นี่พี่โมมีคนเทได้แล้วเฮ้ย เฮ้ยการไม่ต้อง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 ตัวมาดีกว่าตัวมาดีกว่าตัวมาดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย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 มีลุ้นมีลุ้นเฮ้ยการไม่เอาดิ What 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 เทียบ แม่งบังคับกูเล่นชัดๆ บังคับกูเล่นชัดๆมาต่อต่อต่อ สองเฉยประตูทองเขาก็ชุดสวยมาละโอ้โหมันดวงดีมะดวงดีเกินโอ้ดวงดีเกินดวงดีเกินโอ้ดวงดีไม่ไหวแล้วดวงดีไม่ไหว ของแท้คารวะเจ๊โอ้โหถ้าได้ตัวนี่คือแบบโอ้ไปสุ่มตู้ เอ้ยการ์ดโซล่าเก่งกว่าเยอะได้เลยได้เลย เดี๋ยวเลยได้เลยได้เลยโอ้ความรู้สึกว่ะ ขอตัววันเนซ่าก็พอ
ここからが真の絶望だ。さて、
นมรักพี่นัท <laughs> เดี๋ยวไม่ใช่
ものは
ใจเย็นใจเย็นอีหมอนี่มาทำไมอีหมอนี่ ไอหมอนี่หลุดเลทโอ้โหแล้วกูรู้เลยว่าอันต่อไปมันจะเป็นอะไร กูรู้เลยอันต่อไปมันจะเฮ้ย บ้านะ บ้านะโอ้ยตกใจโอ้โหถ้ามึงมาก็เกินไปแล้วมึงมาก็เกินไปแล้วเปลี่ยนตู้หนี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  ใช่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 มันสิ้นหวังมันให้ความสิ้นหวังแล้วเปลี่ยนตู้ นมแน่นๆของเปโต้เปลี่ยนตู้หนีเปลี่ยนตู้หนีมาต่อไปโซล่า โซล่าเฮ้ย ประตูทองอย่างไม่หยุดหย่อนเอ้ย ถามจริงถามจริงการไหมล่ะก็ได้ตัวโซล่ามาเพิ่มทำไงวะขอเป็นการแล้วกันจะได้ไม่ต้อง กระทิงดำว่ะ เอ้ยเฮ้ยการหน่อยดิตรงนี้อยากได้การดิมันสลับตู้
当たる。この俺様が。
เฮ้ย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 อย่าอย่าอย่า อย่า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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
気を
เอ้ยยังการ์ดสวยครับทองครับ การ์ดครับทองครับ เจ๊แปะมือโอ้ย มาเลยไหม ยังการ์ดการ์ดสีทอง อุ้ย What the ต้องเปลี่ยนตู้หนีไหมเนี่ย ต้องเปลี่ยนตู้หนีไหมเนี่ย โอ้ได้โซล่ากับการวาเลซ่าโอเค เรายังไปต่อได้อยู่นะเจ๊ ปลาตูทอง ชุดธรรมดาว่ะกดข้าม สิ้นหวังตามหลอกหลอนโซล่าหน้าตาแปลกๆ <laughs> มีกลิ่นแล้วมีกลิ่นแล้วเฮ้ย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 ไม่เป็นไรนี่เราเพิ่งไม่กี่ใบเอง ไปต่อ ประตูเงินบ้าบอ เปลี่ยนตู้เปลี่ยนตู้เปลี่ยนตู้ เปลี่ยนตู้เปลี่ยนตู้เปลี่ยนตู้ สรุปเราไม่สุ่มการันตีทั้งสองตู้เลยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ วาเนซ่าขอแค่ตัวโซล่าขอแค่การ์ด สลับแล้ว มึงสลับแล้วเริ่มเงียบเริ่มเงียบเริ่มเงียบสลับแล้วสลับแล้วสลับแล้วโอ้สลับแล้วสลับแล้ว สลับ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 มี50ตัว หลอกให้ดีใจแล้วก็เกลือชุดสวยเฮ้ยมันต้องมาหน่อยแล้ว ตัวไอ้ไม่ใช่ตัวการ์ด สองเลยไหม การ์ดพี่เอาตัวอะไรเอาตัววาเนซ่าเอาการ์ดโซล่า ตัววาเนซ่าการ์ดโซล่า โซล่าโหดโหดโคตรโคตรเลยเหรอตัดไปครับการ์ดเด็ดทองดิ การ์ดดิทองดิทองทองทอง
金色の
เดี๋ยวเว้ย
そういった歪みから我々は生まれたんだ。その歪みを正すために、
เอ๊ะดวงดีดวงดี
白夜の魔眼の闘士。
ดวงดีดวงดีดวงดี ดวงดีดวงดีเด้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 ดีก็บ้าแล้ว เราใช้แค่ตั๋วหมดพอดีไหม อีกคนละ20เดี๋ยวมันจะเลยเถิด ให้โควต้าอีกคนละ20แล้วกัน วานเนซ่ามาแน่ หนักเลยอันนี้หนักเลย หนักเลย หนักเลย โอ้สะท้อน แอตตาล้มเลยเหรอรอก่อนรอก่อนโอเค รอก่อนรอก่อน แปะแปะแปะมือแท็กโอ้โหแท็ก เฮ้ย เฮ้ยการ์ดสีทองหน่อยสีทองหน่อย ก็แค่เนี้ย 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 โซล่าตู้โซล่าจบครับแหมต้องให้ขู่อ่ะ ต้องให้ขู่อ่ะ การ์ดโซล่ามาว่ะ เอ๊ะ มา วาเนซ่าครับขอแค่ตัวมันโอ้ขอแค่ตัวคงไม่ยากหรอกมั้งขอแค่ตัวคงไม่ยากหรอก เฮ้ย เกินไปจานมาเหลือแค่ตัววาเนซ่าละโอ้ยสบายชิวตู้นี้ชิว ตู้นี้ชิวไปหนักใจตู้โนเอลดีกว่า ไปครับ10ตัวสุดท้าย ชุดสวยโอ้โหอะไรมันจะหมดจดขนาดนี้โอ้โห เหลือโซล่ากี่ตัว5ดาวไม่เราแค่ตัวเฉย ไม่ต้องแล้วเจ๊ผมได้วาเนซ่าคือจบแล้ว ผมได้วาเนซ่าคือจบแล้ว โซล่าไม่ต้องทำดาว
全員
เฮ้ยการไม่ต้องมานะตัวกระทิงดำเหอะ เออเสียงมา เฮ้ยโกสเฮ้ยการ์ดยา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  การ์ดยาเออการ์ดยาการ์ดยา กาทิงดำอย่างยูโน่กาทิงดำนี่ คุ้มค่าเบียร์คุ้มค่า
許さない。殺してやる。
ตัวอะไร
私たちの憎しみ
ถามจริงมาได้ไง
消え。
โอ้ย แม่ ทีมฟ้าล้วนต้องมาแล้วเอ้ฟ้าล้วนออกมาแน่ๆครับ สุ่มต่อแล้วกัน อยากได้ตัววาเนซ่าด้วยเบิ่มเบิ่มอ่ะพี่เบิ้มประตูทอง ชุดสวย มามันเป็นครั้งสุดท้ายของเราแล้ว อ้าวเฮ้ยแต่ สีม่วงมาว่ะ มันไม่ลืมตาอ้าปากแต่สีม่วงมาว่ะ
君も。
ฮะ
グレンの炎で燃え尽きよ。グレンの獅子を。
โอ้ ว่าวาเนซ่ากูได้ เฮ้ย100 ตัวแล้วนะเฮ้ย เฮ้ยตัวมาหน่อยได้การ์ดมา2แล้วเออตัวมาหน่อยนะตัวมาหน่อยนะ มีคนไหลมีคนไหลไหนมันไม่ยอมไงไอ้ตู้นี้มันไม่ยอมไงพี่สิงห์ <laughs> เออมันหลุดยับจังวะหลุดยับเกิน อ่ะ อุ้ย โนเอลกูจัดได้5 ดาวเนี่ย อุ้ยโอ้โหมันก็ยังมีดวงอยู่นะ ต้องเอาการ์ด2ใบมาล่อ
よくぞ我を引き出した
What?
人間。さあ、絶望の時間だ。
ไปเชียร์3ตาเมื่อกี้ร่างแรกอันนี้ร่าง2ใช่ป่ะ มันเมื่อกี้ร่างแรกอันนี้ร่าง2ถูกป่ะ ไปให้สุดแล้วอยู่ที่การันตี เชียร์สิ <laughs> มาต่อ มาครบทุกร่างอะอ่ะวาเนซ่าโชคชะตาได้โชคชะตาน้องแมว เออ โอเค2เลยปะล่ะ โอ้โหว่า2เลยก็ได้ อย่ามาการ์ดอีกนะเว้ยการ์ดกูทำได้นี่กูทำ5 ดาวเลย <laughs> เออ กระทิงดำเลย ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย กระทิงดำหน่อยเฮ้ย พอแล้ว ไม่มีเสียงด้วยแปลว่าใช่
私もあなたに乗っからせてもらおうじゃ。
โอ้โหจูจูสึไคเซนด้วยเกี่ยวอะไรเนี่ย แย่ โอ้แย่เรียบร้อยทุกคนหมดภารกิจ mission นี้แล้วเดี๋ยวไปลองตัวละครกันก่อนแล้วเดี๋ยวจัดทีมโอ้โหเบิ่มจริงว่ะ เดี๋ยวไปจัดทีม เจ๊แกกับ จัดทีมเขียวล้วนกับฟ้าล้วนนะครับผมเดี๋ยวขอไปปั้นตัวละครก่อนนะครับเดี๋ยวจัดได้แน่นอนนะครับจัดให้แน่นอนได้ทั้งตัวได้ทั้งการ์ดแม่มันจะมีอะไรมากกว่านี้ปั้นเลยเหรอปั้นเลยเหรอปั้นเลยเหรอโอเคโอเคงั้นปิดคลิปนี้ก่อนนะครับผมชอบคลิปนี้ยังไงนะครับทุกคนกดไลค์กดติดตามไว้เลยครับกดติดตามเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าคุณจะได้เห็นโซระ เอาอีกก็บ้าแล้ว คุณจะได้เห็นโซระมีการ์ดประจำตัวครับ นี่ฮะได้รีวิวแน่นอนครับโซระมีการ์ดประจำตัวพร้อมกับวาเนซ่ามีการ์ดประจำตัวครับ
私もあなたに乗っからせてもらおうじゃない。
อาจจะเห็นสองตัวนี้อยู่ในทีม วาเนซ่ามี สองการ์ดนะครับคุณผู้ชมนะครับผมเอานิ้วไปกดไลค์เลยส่วนไอ้พวกนี้ผมดองไว้ให้โนเอลนะครับ คุณผู้ชมครับ กดไลค์ไว้เลยครับกดติดตามไว้เลยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ